เจ็บรุนแรง
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามัน
เราก็ต้องไปตรวจมดลูกอีกครั้งหนึ่ง
รอย อ๋อ
เพียงสัญญาณหนึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกแต่อาจจะเป็นกระดูกสะโพกเคลื่อนก็ได้ที่แข็งอาจารย์บอกคำว่าหรือไง มันไม่แน่ อันนี้ตามสูตร
แต่เราไม่สามารถรู้ได้เลยใช่ไหมว่า
เราก็จะต้องตรวจไปประกอบอีกทีหนึ่งต่อไปสัญญาณ4ดูนะ จากคนไข้เหยียดขาเล็กน้อย อันนี้วางมือนะครับให้อยู่ตรงข้อวางนิ้วก้อยอยู่ตรงข้อพับ แล้วคว่ำมือลง ตรงร่องแรกของที่เรานวดพื้นฐาน เราจะนวดมือกดมือเดียวก็ได้หรือ2มือก็ได้นะครับ หน่วงเน้นนิ่งลงไป30วินาที ครับ กดเข้าหากระดูกฟีเมอร์เลยนะกระดูกต้นขาเลย ตัวนี้ก็จะจ่ายความร้อนเข้าเข่า แก้อาการเข่าขัด โรคเข่าจับโปงเข่าเข่าเสื่อม จับโปงเข่าก็มี2อย่างจับโปงน้ำจับโปงแห้ง นะครับ แก้โรคเกี่ยวกับเข่านั่นเอง เราปล่อยมันก็จะร้อนเข้าไปเข่าทางด้านหลัง เพราะฉะนั้นการกดต้องนิ่งนะฮะ คลาย ช้าๆร้อนไหม ออกร้อนไหม ก็จะร้อนเล็กนะเข้าไปในนี้เพราะมันจะมีร่องเส้นเลือดเล็กน้อยต่อไปสัญญาณ5ดูนะฮะสัญญาณ5เราก็จะจัดคนไข้เนี่ย ให้ขาขนาน สัญญาณ5อยู่ตรงไหน
ตรงกลาง
ตรงนี้เป็นน่องสังเกตน่องนะครับ น่องมันตรงป่องที่สุดตรงไหนหรือประมาณ
4 นิ้วใต้สะบ้า4 นิ้ว
ใต้สะบ้าประมาณ4ถึง มันน่าจะมากกว่า4นิ้ว7นิ้วประมาณ4นิ้วกับ2นิ้วประมาณกึ่งกลางเนี้ย กึ่งกลางน่องที่ป่องนะประมาณกัน แล้วข้อมือ จำได้ไหมว่าเรานวดพื้นฐานไปในท่านี้
ครับ
แต่นี้เรากดจุด นะครับตรงน่องป่องที่สุด หน่วงเน้นๆลงไป ต่ำกว่าครับต่ำกว่าหน้ากระบะ
อันนี้แนวเส้นหนึ่งป่ะอาจารย์ขา
ต่ำกว่าต่ำกว่า
มันควบเส้น
ด้านนอก ควบ1กับ 2
1 กับ2
หนูต้องกดเส้นสองเหรอคะ
มันควบไปเลยมันควบเส้น1กับ2
หรือว่า
เพราะว่า
เพราะมันอยู่
มันแนวขวางนิ้วขวางก็เลยไปหมดเลย
มันขวางมันกินไปหมด
ต่ำกว่าหน้ากระบา
นะครับ
ต่ำกว่า4 นิ้วลงมา
ถ้าสังเกตน่องที่ป่องที่สุด ตรงนี้เป็นการกัก เป็นการจ่ายความร้อนลงหลังเท้า ลงไปตามขาสันหน้าแข้ง แล้วก็ใช้ตรวจรู้ว่าเส้นนี้มันมีการฝ่อลีบหรือไม่ นะ ปล่อย
ตามผิว
จะร้อนไปหลังเท้าใช่ไหมร้อนไปตามขา ถ้าบางคนเส้นเนี้ยเล็กกว่าก้านไม้ขีด
อืม
ถ้าเล็กกว่าก้านไม้ขีดนั่นหมายความว่า ไม่สามารถที่จะนวดและฟื้นฟูได้บางคนมีปัญหาเรื่องเท้าตก foot drop หรือเส้นประสาทถูกกด หรือเป็นโรคลมปาบลมปาบก็คืออาการของเส้นประสาทอักเสบ มันจะมีการลีบลงไปตามลำกล้ามเนื้อ นะเวลาเรียกลมปาบ แล้วก็เวลาเราสัมผัสดูเนี่ย ปกติมันจะเป็นกล้ามเนื้อถูกไหมเป็นลำๆบางคนลีบติดกระดูก แต่ถ้าเขาในตำราเขียนว่าถ้าเล็กกว่าก้านไม้ขีดไม่สามารถจะฟื้นฟูได้เหมือนมันเล็กมันฝ่อมากไปแล้ว
คล้ายโปลิโอไหมอาจารย์
ใช่บางคนเป็นเกิดหรือบางคนเกิดจากกดเส้นประสาทเส้นประสาทเส้นนี้ ที่อาจารย์บอกว่าข้อควรระวัง
อ๋อด้านข้าง
ตรงเข่าด้านข้างมีปมกระดูก
ลิกาเมนต์
อยู่แล้วก็มีเส้นประสาทที่ลอดออกมาเลี้ยงกล้ามเนื้อตัวนี้ บางคนไปงัดเนี่ยอย่างเงี้ยระวังนะครับมีใครสอนผิดมาน่ะไปงัดงัดงัดกันเส้นประสาทเสียหายคนไข้ foot drop กล้ามเนื้อตรงนี้จะฝ่อลีบไปเรื่อยๆ แล้วกระดกเท้าไม่ขึ้น แต่ถ้าเราตรวจแล้วยังมีกล้ามเนื้ออยู่ ก็ยังสามารถที่จะนวดฟื้นฟูได้ นะเจอเยอะ foot drop จากการนวดผิดวิธีไปนวดงัดงัดแถวเนี้ย หมอโบราณชอบงัดงัดงัดให้มันรู้สึกว่า
เคยโดน
มันวิ่งมันแล่นอะไรก็แล้วแต่
เส้น
กลายว่าไปโดน
แกะเส้น
ไปโดนไปแกะไปงัดระวังนะคะ ไอ้เส้นของคุณคุณไม่ได้แยกว่ามันเป็นเส้นเลือดเส้นประสาท เส้นของเราต้องแยกเส้นเลือดกล้ามเนื้อเอ็นเส้นประสาท ต้องแยกให้ออกไม่ใช่อะไรก็เส้นหมด ก็เกิดการผิดพลาดได้ อ่ะ สรุปว่ามี3ด้านบน
สามบนฮะ
4ตรงนี้นะ
สี่แล้วก็ห้าตรงกลางน่อง
แล้วก็ 5ตรงกลางน่องป่อง
กลางน่อง
อ่ะไปฝึก 5 จุดไป
ห้าจุดนะ โอเค
ท่านี้หมอนหลุดเลย
กดที่เดิมนะ
ตรงไหนฮะ
จำไม่ได้เลย
สีแดงนี่นะ
ไปฝึก